สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำ spoil นะฮะการจากชุด VEB03 นั่นเอง ซึ่งก็ดำเนินมาถึง clan สุดท้ายของชุด VEB03 แล้วนั่นเองก็คือ clan เนโอเนกตานั่นเองนะครับที่ผมจะทำเนาะก็คือผมลงทั้งโกทั้งแองเฟไปแล้วนะครับ ซึ่งก็ใครอยากดูก็สามารถกดที่ปุ่ม i มุมบนขวามือได้เลยนะฮะผมก็จะใส่ไว้ตรงนั้นเนาะ ก็ clan เนโอเนกตานะครับก็เป็น clan ที่เด่นเรื่องการเรียกพวกกับปั๊มพลังเนาะก็เป็น clan ดอกไม้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่ง clan ที่น่าเล่นนะครับแล้วก็เป็น clan ที่เก่งอีก clan หนึ่งเลยเนาะพร้อมกับลูกเล่นใหม่อย่าง Plant Token นะครับที่เป็น unit ที่อยู่นอก deck และสามารถ superior ลงมาจากความสามารถของการ์ดได้นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นลูกเล่นใหม่ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วก็ art การ์ดต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความ create แล้วก็น่ารักนั่นเองนะฮะก็เราไปดูสำหรับการ์ดในชุดนี้กันเลยเนาะเกรด3ใบแรกนะฮะก็จะเป็นทหารเสือแห่งดอกลิลลี่สีขาวนะครับเซซิเลียนั่นเองนะครับเป็นเกรด3ที่เป็น Force นั่นเองนะครับเพราะว่าเนโอเนกตาเป็น clan Force นะฮะก็มี skill act นะครับ once per turn counter blast 1กิ rear เราใบ1เช็ค top 5ใบนะครับแล้วก็ call ลงมาไม่เกิน2ใบลงช่อง rear จากนั้นถ้าใน soul มีเกรด3นะครับทำการ call 3ใบแทน2ใบแล้วก็ unit แถวหน้าทั้งหมดจะบวกหมื่นหมดเลยนะครับก็3ใบเนาะดังนั้นเนี่ยก็เก่งมากๆเพราะมันได้ปั๊มพลังได้เรียกพวกก็แบบกินใบเดียวได้3ใบอะไรเงี้ยค่อนข้างดีแล้วถ้ามันทำทุก turn อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบสุดยอดนะคือแบบเรียกพวกง่ายมากง่ายกว่ารอยอนเยอะเลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะใบนี้นะเซซิเลียนั่นเองนะครับต่อมาเป็นทหารเสือแห่งดอกแพนซี่ซิเวียนั่นเองบอกว่าลงมาแล้วก็ call Plant Token มาใบหนึ่งเนาะซึ่งไอ้ Plant Token เนี่ยบอกก่อนว่ามันเป็นการ์ดที่อยู่นอก deck นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะหลังๆเนาะสำหรับ Plant Token นะฮะอย่างที่เขาบอกเลย Plant Token ครับจะเป็นเกรดศูนย์ที่มี power 5,000 มี1 critical แล้วมีความสามารถ boost นั่นเองนะฮะก็เหมือนแบบปลูกต้นไม้อ่ะclan ปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย Plant Token ก็จะเหมือนแบบต้นไม้ที่อยู่ในกระถางอะไรประมาณนี้เนาะเนโอเนกตาก็เป็น clan ประมาณนี้นะฮะแล้วก็เป็นเกรดหนึ่งใบนี้ครับทหารเสือดอกลิลลี่แห่งหุบเขารีเบคก้านั่นเองนะครับบอกว่าเมื่อลงสนามนะครับ unit เกรดหนึ่งต่ำกว่าใบอื่น1ใบจะบวก5,000นั่นเองเทคล่างบอกว่าเมื่อจบ turn คุณสามารถถอด soul 1ใบแล้วก็ retire Plant Token 1ใบแล้วก็สามารถเด้งมันกลับขึ้นมือได้นะฮะแล้วก็สามารถลงมาใน turn หน้าได้นั่นเองเพราะว่าลงมาปุ๊บก็จะจิ้มเพื่อนบวก5,000อะไรอย่างงี้เป็นตัวปั๊มพลังที่ค่อนข้างดีใบหนึ่งเนาะ Plant Token ก็เป็นเกรดศูนย์นะครับดังนั้นลงมาก็จิ้ม Plant Token ก็ได้นะถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับใบนี้เนาะ art ก็น่ารักใช้ได้นะฮะต่อมาเป็น Maiden of Trailing Rose นั่นเองนะฮะก็ชื่อก็เป็นดอกกุหลาบเลยเนาะบอกว่าลงมานะครับแล้วก็ call Plant Token ลงช่อง rear guard นะฮะได้1ใบจากนั้นถ้าลง van ก็ call ได้2ใบนั่นเองก็เทคล่างบอกว่า soul blast 1นะฮะแล้วก็จิ้ม Plant Token 3ใบบวก5,000นั่นเองก็เป็นใบที่นำมาเล่นกับ Plant Token ได้ก็ค่อนข้างดีเลยนะมี skill แบบว่าลงมาไม่ต้องจ่าย cost ก็หยิบ Plant Token ลงมาเลยอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างดีใบหนึ่งนะครับต่อมาเป็นทหารเสือแห่งดอกทันโปโปะนะครับมิรุกะนั่นเองนะฮะก็บอกว่าลงสนามนะครับถอด soul 1ใบแล้วก็ call Plant Token ลงมาในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้1ใบนะครับแล้วก็เทคล่างบอกว่าเมื่อ rear guard ใบอื่นลงมาในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ก็จะบวก3,000นั่นเองดังนั้นเนี่ยถ้าลงมาปุ๊บถอด soul เรียก Plant Token ลงมาแล้วตัวนี้ก็จะบวกอีก3,000มันก็จะต่อตูดกันเป็น16อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นค่อนข้างแรงนะเวลาแบบว่าเล่นต้นเกมอะไรเงี้ยถ้าสมมติเล่นต้นเกมก็ขอหมื่นเลยนะถ้าแบบว่าลงมาก็สามารถแห่ได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับใบนี้นะต่อมาเป็น Maiden of of อะไรอะ <laughs> ทำไมผมอ่านไม่ออกไปนึงนะ แปลแป๊บ
A few moments later.
บลอสซัมเลน
ก็ตามนั้นเลยนะครับ ก็เป็นดอ PG สำหรับ Neo Nectar เนาะซึ่ง art ก็สวยงามนะครับ ก็ใช้นะครับใบนี้ ต่อมาเป็นวัตถุระเบิดนะครับ Tomato นะฮะมาถึงมะเขือเทศกันแล้วนะครับวันนี้ก็ค่อนข้างดีนะถ้าจำไม่ผิดมี skill act นะครับ กิน plant token 2ใบจั่ว1เลือกตัวเองบวก10,000ได้นั่นเองนะครับสำหรับแบบว่า plant token มันยืนแค่5,000อะไรเงี้ยเหมือนเป็นเกรดศูนย์อะไรเงี้ยบางทีมันเต็มบอร์ดอะไรเงี้ยสแปมมาก็เอา Tomato เนี่ยกินทิ้งจั่วบวกพลังได้ แล้วก็เทคล่าบอกว่าเมื่อตีนะครับ retire unit นี้แล้วก็ call plant token ไม่เกิน2ใบนั่นเองนะฮะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะว่าแบบตีเสร็จปุ๊บตัวแตกระเบิดตู้ม นะครับได้เมล็ดตกดิน 2 อันก็งอกขึ้นมาเป็น plant token นะฮะถือว่าค่อนข้างดีเพราะมันจั่วฟรีได้ แล้วก็ตีเสร็จปุ๊บมันฆ่าตัวตายแล้วก็ดูด plant token ออกมาเหมือนว่าที่กินเข้าไปก็ถุยออกมาแล้ววันนี้ผมว่าโอเคนะสำหรับตัวมันนะครับ ต่อมาเป็นทหารเสือดอกลิลลี่แห่งหุบเขาไควานนะครับ บอกว่าเมื่อลงมาบวก 5,000 ตามเกรดศูนย์ของคุณอยู่จบ turn นั่นเองก็ยิ่งเรามี plant token เยอะอะไรเงี้ยก็จะบวกพลังประมาณนี้เนาะถ้าต้นเกมเรามี plant token เยอะอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างดีนะ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวเองเนี่ยตีหนักช่วงต้นเกมด้วยนะเพราะมันไม่มีคอร์สเลยเนาะต่อมาเป็นปราชญ์ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับอิลมูนซูนนะครับบอกว่าเมื่อลงสนามนะครับถ้าคุณมี rear guard เกรดศูนย์เป็นจำนวน2ใบหรือมากกว่านะสามารถ counter blast 1แล้วก็ unit ทั้งหมดที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit บวก5,000 ได้นั่นเองก็เป็นใบที่เอาไว้ปั๊มพลังอีกใบหนึ่งเนาะต่อมาเป็น Fruit Basket Elf นะครับบอกว่าถอดโซ่แล้วกินตัวเองนะบอกว่า call plant token ไม่เกิน2ใบลง rear แล้วถ้า van ไปเกรด3หรือสูงกว่า plant token ที่ call ลงมาจะบวก5,000 นั่นเองนะครับต่อมาเป็นเทพพิทักษ์อารวาสนะครับโอนิโกโบนะฮะก็เป็นอะไรอ่ะมันเป็นอะไรมันเป็นมันเหรอใช่ปะมันเป็นหัวมันใช่ไหม หรือหัวไชเท้าผมไม่รู้จริงโทษทีนะก็เป็น PG นั่นเอง ต่อมาเป็นใบนี้นะครับ Maiden of Pure อ่านว่าอะไร Splash ใช่ไหมผมอ่านถูกใช่ไหม Splash ใช่ไหมโอ้โหทำไมศัพท์มันดูยากจังเลยนะก็บอกก่อน art น่ารักมากนะครับ art สวยงามมากเหมือนแบบเล่นสงกรานต์เลยเนาะแล้วก็แบบว่าตัวน้ำเนี่ยตัวสะกิดน้ำตามรูปเนี่ยโอ้โหทำได้สวยงามมากเป็น colorful มากดูการใบนี้นะครับก็บอกว่าลงมา counter blast 3โดด plant token ลงมา5ใบนะฮะแล้วก็เลือก plant token ของคุณ5ใบบวก5,000 ตามจำนวนเกรดศูนย์นั่นเองดังนั้นเนี่ยถ้าคุณโดดลงมา5ใบแสดงว่าเกรดศูนย์เรามี5ตัวใช่ปะทุกใบจะบวก25,000ลงมาโดดเพื่อนทุกใบแล้วก็ทุกใบบวก25,000ก็แรงมากนะครับถือว่าเป็นใบที่แบบค่อนข้างดีนะตอนโดดกันก็50,000ทั้งบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะเป็นใบปิดที่โอเคเลยนะครับแต่ว่าตัวมันไม่มี gift นะครับดังนั้นเนี่ยลงมาไม่ได้ protect นะฮะก็ลงมาต้นเกมอะไรเงี้ยก็กรีดการ์ดกันหน่อยเพราะว่ามันจะไม่ได้ force นั่นเองนะครับต่อมาเป็น Iris Knight นั่นเองนะครับก็เมื่อ unit ถูก boost ก็บวก3,000 ได้นั่นเองนะฮะก็เป็นเกรด2โดน boost ตี13นั่นเองก็โอเคเลยนะครับต่อมาเป็นผักโขมที่ปรึกษานะฮะ โอ้ยน่ารักมากเลย บอกว่าเมื่อ rear guard ใบอื่นของคุณลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถก็จะบวก 3,000 นั่นเองนะครับ ถือว่าดีใบหนึ่งนะ เพราะว่าเนโอเนกตาก็ค่อนข้างมีความโดดเด่นด้านการ call เพื่อนอย่างเงี้ย superior call อะไรเงี้ยเนาะ ดังนั้นเนี่ยตัวมันก็อาจจะปั๊มได้เยอะมากๆนะครับ ต่อมาเป็น Maiden of Salik นะฮะ ไม่มีเทคก็จริง แต่ว่า shield 10,000นะครับ ก็โอเคเนาะ เอาไว้เสพอะไรเงี้ยได้ ก็ค่อนข้างดีนะฮะ ต่อมาเป็นโคโรล่าดากอนนะครับ บอกว่าเมื่อ rear guard ใบอื่นของคุณลงสนามด้วย cost หรือความสามารถของการ์ดก็บวก 3,000 นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นอัศวินแห่งความเจริญร่วมนะครับเครกนะครับบอกว่า plant token ทั้งหมดของคุณที่อยู่ในแถวแนวนอนเดียวกับอยู่นี้จะบวก 5,000 นั่นเอง ก็เอาไว้ปั๊ม plant token ได้ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ แต่ตัวมันยืนขึ้น 7,000 ไง ต่อมาเป็นทหารเสือแห่งต้นบล็อกโคลี่นะครับคีระนั่นเองนะบอกว่าโดนได้ครับจั่วนะก็ตัวเรื่องภาควีก็เป็นอย่างนี้กันหมดเนาะ แล้วก็จะเป็นทหารเสือแห่งดอกราชินีค่ำคืนนะฮะดานิเอลนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นเซลนัท bullet นะฮะกระสุนนะ <laughs> กระสุนเซลนัทเท่เป็นคีย์นะดีดีแล้วก็จะเป็น Dancing Sunflower นะฮะดอกทานตะวันนักเต้นนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็น Withering Elf นะครับใบนี้ก็เคยออกมาในชุด VTPR นั่นเองน่ารักมากเลยนะฮะน้ำที่บริสุทธิ์จะทำให้จิตวิญญาณเข้มแข็งโอ้น่ารักน่ารักเป็นฮิวที่สมควรแก่การเก็บอยู่นะแล้วก็จะเป็น Plant Token นะครับที่บอกไปเนาะหน้าตาแบบนี้นี่เองนะครับก็เป็นเหมือน full art ด้วยเนาะแบบว่าไม่มีเทคอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าออกจริงๆไม่น่าจะฟอยนะแต่ว่ามันสวยนะครับก็มันไม่มี box นั่นแหละมันไม่มี text box อ่ะก็ถือว่าสวยงามนะ art น่ารักมากเลยอะ art สวยๆนะฮะแล้วก็จะมี art หนึ่งด้วยนะเป็น plant token เหมือนกันนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้นะฮะน่ารักทั้งคู่เลยสวยทั้งคู่เลยนะครับเป็นไม่มี text box ทั้งคู่ด้วยนะฮะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสุ่มหลังกล่องนะครับของ VEB เนาะซึ่งทุกคลิปเนี่ยผมจะพูดเหมือนกันหมดนะฮะซึ่งในนี้ก็จะมี gift ด้วยเนาะซึ่ง gift เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นสุ่มหลังกล่อง หรือว่ามันจะอยู่ในกล่องกันแน่นะครับแต่ว่าอันนี้ผมยัดรวมๆในหมู่สุ่มหลังกล่องแล้วกันนะครับสุ่มหลังกล่องใบแรกก็จะเป็น Crimson Impact Metatron นะฮะของเอ็งเฟเนาะแล้วก็จะเป็นนักธนูศักดิ์สิทธิ์วิเวียนนะฮะแล้วก็จะเป็นซิเวียนะฮะของเนโอเนกตาที่อยู่ในชุดนี้นั่นเองนะครับก็มีเทคบอกว่าเมื่อลงนะสามารถ call plant token ได้1ใบก็เป็นใบที่ใช้แน่นอน เพราะว่าตัวมันเนี่ยแบบลงปุ๊บได้เพื่อนฟรีอะไรเงี้ยมัน superior ง่ายจัดอ่ะมันเก่งมากเลยนะก็ถือว่าเป็นใบที่สามารถเอาไปแห่ต้นเกมก็ดีนะครับก็ออกเป็น full art แล้วก็เป็น art เก่ามานะครับแล้วก็จะเป็น gift นะครับก็จะเป็นฟอสไลเซซิเลียนั่นเองแล้วก็จะเป็น Excel ไลบอนเอเซลนะครับแล้วก็จะเป็น Protect ไลเซราคิเอลแล้วก็จะเป็น Force นะครับไลเลกาเนาะ Excel ไลโคลินแล้วก็ Protect ไลซุยโกนะครับแล้วก็จะเป็น SVR ในชุดนี้เนาะก็จะเป็นเซราคิเอลนั่นแหละแล้วก็บอนเอเซลแล้วก็จะเป็นเซซิเลียของเรานั่นเองนะครับซึ่งสวยมากนะสามใบนี้นะฮะโอเคก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ spoil นะฮะการ์ดจากชุด V03 Clan Neo Nectar นั่นเองนะครับก็หมดแล้วนะครับก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ
世界の終わりだって時計が止まるその前に心にきらめいた君と見た未来、希望や憧れを映し出して手を伸ばすよ。